สวัสดีครับน้องเก่งนะฮะเก่งจริงๆนะครับแหมนะฮะเราเห็นติดหัวนมมาอย่างนี้ฮะไม่ใช่ว่าไปย้ายหัวนมมานะฮะ
เก่งครับ
เตรียมความพร้อม
โป๊โป๊ไงโป๊
ไม่เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมด้วยนะฮะวันนี้น้องเก่งมา เจาะหัวนมใช่ไหมฮะนะครับเจาะหัวนมสองข้างเลยนะครับนะฮะมาจากไหนครับ
สุขุมวิทครับ
ครับสุขุมวิท50นะฮะ ได้ข่าวว่านะฮะติดตามพี่อยู่พอสมควรนะวันนี้เห็นตัวเองนะฮะหล่อในนี้หล่ออยู่แล้ว
เออเออ
นะฮะเดี๋ยวจะไปฝังมุกด้วยใช่ไหมเรามันลุกเนี่ยนะฮะ
นี่ฟังแล้วถอดออก
อะไรแล้วกลับไปฝังอีกฮะฝังร้านนี้จะมันกว่านะครับ
ไม่ขี้เกียจเดี๋ยวถุงแตก
<laughs> เดี๋ยวตุ้งแตกอีกโอเคตามเข้ามาครับนะฮะ ผ่อนคลายครับอย่าเก่งนะฮะ มือออกไป ขอกล้องชัดๆด้วยครับนะฮะสบายๆนะครับนะฮะ กับน้องเก่งคนนี้ฮะนะครับเขาบอกว่าเขาพร้อมมาแล้ววันนี้นะฮะ เยอะเลยครับความพร้อมของเขานะฮะเยี่ยมมากครับนะฮะไม่มีอะไรครับสบายครับนะฮะ
เดี๋ยวก็ปวดคอยดูจบ
ใช่ฮะอย่าปวดภายหลังนะครับนะฮะ โอเคครับสวยงามนะฮะครับสวยงามเลยนะครับนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะขอน้ำเกลือข้างหลังหน่อยฮะขวด ฮะนี่ปล่อย ครับ นะฮะเรียบร้อยหนึ่งข้างนะฮะครับนะฮะ น้องเก่งบอกสบายมากพร้อมแล้วครับมียามาทาเรียบร้อยนะฮะครับที่แดงๆนี่ยาชากัดนะฮะไม่เกี่ยวกับพี่แจ็คนะฮะครับนะฮะสบายมากสวยงามครับเก่งนะฮะครับนะฮะ แล้วก็ตอนนี้อย่าให้ตันนะฮะเจาะไปแล้วอย่าให้ตันพี่ขอนะครับเพราะมันสวยครับนะครับเดี๋ยวเราจะใส่หัวให้นะครับ ตอบก่อนก็ได้ ร้อยไปหนึ่งข้างครับน้องเก่งครับนะฮะครับอีกข้างหนึ่งต่อเลยครับนะฮะครับนะฮะเรียบร้อยครับ ครับนะฮะโอเค มาดูข้างนี้ต่อนะครับ ผ่อนคลายนะครับนะฮะ ผ่อนคลายเลยนะครับนะฮะครับ สุดยอดครับนะฮะสวยงามอีกข้างหนึ่งแล้วครับนะฮะ ครับเรียบร้อยครับนะฮะไม่มีอะไรสวยงามนะฮะ สวยทั้งสองข้างครับนะฮะ เห็นไหมฮะ กล้องเราเพียบเลยฮะอย่างกับดาราเลยเลยซุปเปอร์สตาร์ครับนะฮะขอมือหน่อยโบมือพี่หน่อย ครับนะโอเคฮะขอบคุณมากครับนะนี่คืออ้าวเฮ้ยมาทางนี้มีพุ่งมาพุ่งเมีย โอเคครับนะ ครับจะเติมนิดหน่อยเติมนิดหน่อยนะฮะครับนะฮะเกี่ยวห้ามชนห้ามกระแทกนะครับนะฮะ ข้างตรงนี้กระแทกได้ครับนะฮะ
ดูดได้ใช่ไหม
ดูดได้มันหายให้มันหายก่อนสินะตอนนี้ยังดูดไม่ได้ครับนะฮะนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะฮะเราไปลุกเหมือนเดิมนะครับโอเคครับน้องเก่งเรียบร้อยครับนะฮะ
เอาดูดได้
ไม่เดี๋ยวให้สู้ไปด้วยนะครับนะฮะเอาไปสัก 4-5 แผ่นเลยนะฮะติดไว้ครับนะฮะโอเคเรียบร้อยเนาะนะฮะ ถามว่าเจ็บไหมน้องเก่งนะฮะคงบอกว่าไม่เจ็บคำเดียวนั่นแหละนะฮะเพราะเขาพร้อมนะฮะไม่เจ็บนะครับโอเคเอายิ้มฮะรอบ๊ายบายครับนะโอเค
ไม่เจ็บ